นายประสงค์ล่าอ่อนนายอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายพร้อมนายสายยนต์ศรีสมุทรนายกเทศมนตรีตำบลแม่สายเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตหนึ่งภาคเหนือเจ้าหน้าที่บริษัท เอ ไอ ที เข้าร่วมในพิธีการลงนามโครงการปรับปรุงก่อสร้างระบบจำหน่ายไฟฟ้าเป็นเคเบิลใต้ดินตั้งแต่บริเวณหน้าด่านพรมแดนแม่สายถึงสี่แยกห้วยน้ำรินที่บริเวณห้องประชุมสำนักงานเทศบาลตำบลแม่สาย โดยโครงการดังกล่าวจะใช้งบประมาณในการปรับปรุงก่อสร้างเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น สองร้อยแปดสิบแปดล้านเก้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทซึ่งแบ่งเป็นงบประมาณด้านการไฟฟ้าด้านการโยธาโดยมีกิจการร่วมค้า เอ ไอ ที เป็นผู้ชนะการเสนอราคาและทางบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชนเป็นเจ้าภาพในการก่อสร้างระบบสายสื่อสารลงดินโดยให้สายสื่อสารของผู้ประกอบการรายอื่นที่ใช้ร่วมกันคิดค่าธรรมเนียมตามอัตราที่ระเบียบที่กำหนด ผลลัพธ์ที่ได้จากโครงการนี้อำเภอแม่สายจะมีทัศนียภาพที่สวยงามมีบรรยากาศด้านการท่องเที่ยวการค้าการลงทุนที่ดีสร้างความเชื่อมั่นในด้านการอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยสมกับเป็นสมาร์ทซิตี้ซึ่งโครงการดังกล่าวจะเริ่มทำการก่อสร้างตั้งแต่เดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไป ทีมข่าว Tiger News รายงาน ชาวบ้านทั้งในและนอกพื้นที่บ้านเมืองคลองไทยเจริญตำบลหนองขามอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดเข้าร่วมพิธีมุทิตาจิตสักการะอายุวัฒนมงคล สี่สิบสาม ปีพระอาจารย์เกรียงไกรปัญญาทโรเจ้าอาวาสวัดป่าพุทธมิ่งมงคลโดยต่างพากันเข้ากราบนมัสการมุทิตาสักการะโดยมีการประกอบพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ตามประเพณีโบราณและพิธีทางศาสนาโดยในช่วงเช้าเป็นการทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ปลุกเสกพุทธคุณพร้อมถวายเครื่องไทยทานแด่พระภิกษุสงฆ์และสามเณรจากนั้นมีการแจกจ่ายวัตถุมงคลที่พระอาจารย์ปลุกเสกให้กับประชาชนที่มาร่วมในพิธีนอกจากนี้ยังมีการประชาสัมพันธ์บอกบุญมหากฐินมหาสามัคคีโดยเชิญญาติโยมร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินเพื่อสมทบทุนสร้างศาลาการประเรียนมิ่งมงคลในวันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ที่วัดมิ่งมงคลบ้านเมืองคลองไทยเจริญตำบลหนองขามอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดด้วย ศรีภัยทุนธรรมรายงาน นายธีรพงษ์ไกรนราประมงจังหวัดปราจีนบุรีพร้อมชุดป้องกันและปราบปรามประมงน้ำจืดเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์สระบุรีและชุดของเขื่อนขุนด่านปราการชลจังหวัดนครนายกลงสำรวจพื้นที่เพื่อตรวจสอบจระเข้ลอยน้ำตายในพื้นที่ตำบลหนองแสงอำเภอประจันตคามโดยได้รับแจ้งจากกำนันตำบลหนองแสงว่ามีชาวบ้านพบเห็นตัวจระเข้ในบ่อลูกรังเดิมที่เคยเห็นจระเข้เชื่อว่าบ่อน้ำแห่งนี้น่าจะมีจระเข้อยู่จริงโดยเจ้าหน้าที่ได้ประชุมวางแผนในการดำเนินการสำรวจและจับตัวจระเข้ที่บริเวณสำนักงานประมงจังหวัดก่อนที่จะลงพื้นที่จริง ทั้งนี้ได้กำลังเสริมจากหน่วยกู้ภัยร่วมกตัญญูชุดประจันตคามแปดนายมาคอยให้การช่วยเหลือ ด้านนายนครประยงขำหัวหน้าชุดป้องกันและปราบปรามประมงน้ำจืดเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์กล่าวว่าการปฏิบัติหน้าที่ในครั้งนี้ได้ส่วนที่กำลังตรวจสอบภูมิประเทศโดยรอบจากการสังเกตพบว่ามีบางอย่างน่าจะเชื่อได้ว่ามีจระเข้อยู่จริงและได้วางตาข่ายในบ่อที่สองไว้หากมีจระเข้อยู่จะติดตาข่ายทางเจ้าหน้าที่ได้ทำการจับจระเข้ทันทีโดยปฏิบัติการค้นหาจระเข้จะทำให้แล้วเสร็จภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้ ชัชวาล สิริปิ่น รายงาน ชาวบ้านหมู่ที่สองบ้านคลองคลดและเทศบาลตำบลหนองตาโคงอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีได้แจ้งขอรับการช่วยเหลือจากกรณีฝนตกหนักจากผลกระทบของพายุโซนร้อนโนอึลเมื่อสองวันก่อนจากนั้นมีน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่หมู่ที่เจ็ดบ้านคลองคดส่งผลให้ฝายกักเก็บน้ำภายในหมู่บ้านชำรุดถูกน้ำกัดเซาะบริเวณด้านข้างฝายกระทบต่อน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและการเกษตรซึ่งนายทิตินันท์อุดมสุขหัวหน้าป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดจันทบุรีพร้อมกับเจ้าหน้าที่ของสำนักงานชลประทานได้ลงพื้นที่เพื่อสำรวจหาแนวทางการช่วยเหลือการซ่อมบำรุงฝายดังกล่าวที่ชำรุดให้กลับมาใช้งานกักเก็บน้ำได้ตามปกติ โดยเบื้องต้นจะมีการปรับปรุงเพื่อซ่อมแซมในส่วนของฝายที่ชำรุดและถูกน้ำกัดเซาะโดยการนำบิ๊กแบ็กมากั้นเพื่อกักเก็บน้ำเป็นการชั่วคราวเร่งด่วนก่อนเพื่อเป็นการป้องกันน้ำไหลออกไปพื้นที่ด้านล่างและไหลออกสู่ประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกัน ส่วนในระยะยาวนั้นจะมีการตั้งงบประมาณเพื่อนำมาปรับปรุงซ่อมแซมฝายคอนกรีตเสริมเหล็กดังกล่าว โดยนายสุชาตินนทรัตน์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ดตำบลหนองตาคงกล่าวว่าฝนที่ตกลงมาในช่วงสองวันก่อนทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากเข้าพื้นที่และมวลน้ำได้กัดเซาะบริเวณด้านข้างของฝายคอนกรีตเสริมเหล็กที่เป็นแหล่งกักเก็บน้ำของหมู่บ้านได้รับความเสียหายหากไม่เร่งซ่อมแซมจะไม่สามารถกักเก็บน้ำไว้ได้และชาวบ้านในพื้นที่จะได้รับความเดือดร้อนขาดน้ำอุปโภคบริโภคอย่างแน่นอนจึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไขปัญหาดังกล่าว จรัญบรรยงเสนารายงาน ได้เกิดเหตุเรือประมงพื้นบ้านถูกคลื่นซัดล่มกลางทะเลก่อนตัดสินใจว่ายน้ำเข้าฝั่งนานกว่าสามชั่วโมงจนรอดตายหวุดหวิด โดยเจ้าหน้าที่สมาคมสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานจังหวัดตราดเขตอำเภอคลองใหญ่ได้รับแจ้งจากเรือประมงพื้นบ้านว่ามีเรือถูกคลื่นซัดจมกลางทะเลห่างจากฝั่ง หนึ่งถึงสอง ไมล์ทะเลบริเวณหน้าทะเลภูรีสอร์ทจากนั้นได้นำชุดปฏิบัติการทางน้ำพร้อมกับเรือตรวจการเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยกลางทะเล โดยพบเรือที่อับปางคือเรือพาลอนันกิจมีนายศิลป์นิยมศิลป์อายุหกสิบสามปีเป็นเจ้าของเรือโดยได้เล่าให้ฟังว่าขณะกำลังนำเรือกลับเข้าฝั่งได้เกิดมีคลื่นลมแรงเรือถูกคลื่นซัดจนน้ำเข้าเรือจนอับปางจากนั้นจึงตัดสินใจว่ายน้ำเข้าฝั่งโดยใส่เสื้อชูชีพได้และเกาะแกลอนลอยคออยู่กลางทะเลท่ามกลางกระแสคลื่นที่สูงโดยใช้เวลาลอยคอและว่ายน้ำอยู่กลางทะเลนานกว่าสามชั่วโมงจนกระทั่งถึงฝั่งจากนั้นได้โทรศัพท์ไปหาที่บ้านให้แจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือโดยเบื้องต้นได้รับความเสียหายนับแสนบาทต่อมาชาวบ้านได้ช่วยกันกู้เรือโดยใช้เวลาสี่ชั่วโมงจนขึ้นมาจากน้ำได้ วิเชียรม่วงศรีรายงาน